สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอุนะคะ ที่ช่องนะคะ ปั้นหุ่นสวยสดใสสไตล์ สี่สิบ บวกนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะ อุก็จะมาคุยกับสาวๆทุกคนนะคะว่าโปรตีนเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะคะ กับการดูแลสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรูปร่างของเราด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะว่าอาหารห้าหมู่นะคะ มันมีความจำเป็นมากๆนะคะในการดำรงชีวิตและก็ในการดูแลสุขภาพนะคะ ซึ่งหมู่ที่อูให้ความสำคัญค่อนข้างจะมากนะคะ ก็คือโปรตีนนะคะ สำหรับตัวอูเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากโปรตีนเนี่ยมันเป็นสารอาหารหมู่ที่สำคัญมากๆในการที่จะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตหรือว่าเรื่องการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ แล้วสำหรับวัยอย่างเราเนี่ย อย่างผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกอย่างอูเนี่ยนะคะ บอกเลยค่ะว่าโปรตีนเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญจริงๆ หลายๆคนน่ะเคยมีปัญหาเหมือนอูไหมคะ ที่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็มีปัญหาผิวพรรณที่ว่าเหี่ยวก่อนวัยนะคะ หรือว่าผมที่เรามักจะผมร่วงได้ง่ายนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันมีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้านะคะ หรือว่านอนหลับไม่สนิทดีพอนะคะ หรือบางครั้งบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องภาวะประจำเดือนไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือว่าสภาวะการเหนื่อยง่ายเครียดง่ายอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็มาจากปัญหาการทานโปรตีนไม่ถึงพอนะคะ นั่นก็คือปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วโปรตีนเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องยังไงกับเรื่องหุ่นนะคะ เพราะว่าหุ่นของเราอะค่ะที่มีรูปร่างอ่ะ อ้วนหรือว่าผอมหรือว่าสัดส่วนที่พอดีอะค่ะ มันมาจากไขมันแล้วก็กล้ามเนื้อในร่างกายด้วยนะคะ อ่า ร่างกายของเราอะค่ะ อูอธิบายง่ายๆว่ามันก็จะประกอบด้วยนะคะ น้ำนะคะ ไขมัน กระดูก แล้วก็กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ ส่วนที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยได้เลยก็คือกระดูกแน่นอน แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาของตัวเขาเองใช่ไหมคะ ปริมาณน้ำเนี่ยก็ ต้องมีความจำเป็นมากอยู่แล้วในร่างกายที่จะมีน้ำเนี่ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ซึ่งถ้าเกิดใครดื่มน้ำน้อยเนี่ยร่างกายก็จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพด้วยค่อนข้างมากนะคะ และส่วนเรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันเนี่ยเป็นส่วนที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยมักจะเพิ่มพูนแล้วก็สะสมเนี่ยไขมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนทำให้เราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ และก็มีรูปร่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการด้วยนะคะ ส่วนเรื่องกล้ามเนื้อนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ และเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับทั้งสุขภาพและก็รูปร่างนะคะ อูอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เป็นคีย์สำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่สมส่วนได้อย่างที่เราต้องการนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยใครที่มีกล้ามเนื้อเยอะนะคะ คนนั้นก็เสมือนว่ามีเตาเผาพลังงานที่ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะทำให้เวลาที่เขารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ย เขาก็จะอ้วนได้ยากกว่าเรานะคะ คราวนี้พอจะเข้าใจไหมคะว่าทำไมนะคะ อ่า เพื่อนบางคนที่ตัวเล็กมาก แต่ว่าสามารถจะรับประทานอาหารได้เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยอ้วนนะคะ หรือลูกๆของเรานะคะ ที่เขาเนี่ย ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาทานอะไรก็จะไม่ค่อยอ้วนนะคะ นั่นก็เพราะว่ากล้ามเนื้อของเขาอะดี กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงนะคะ สังเกตได้เลยว่าคนที่หุ่นดีมักจะไม่ได้ทานน้อยเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ย เขาอะจะต้อง อ่า ให้ เขาเรียกว่าให้อาหารกับกล้ามเนื้อค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะในทางวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ ไซส์ของขนาดอะไม่เท่ากันนะคะ อูเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ว่า ถ้าเป็นไขมันนะคะ หนึ่งกิโลอาจจะไซส์ขนาดนี้ แบบใหญ่อย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อนะคะ น้ำหนัก หนึ่งกิโลเนี่ยอาจจะแค่นี้เอง อันนี้เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าไขมันมาก ไขมันเหมือนปุยนุ่นนะคะ ไซส์ใหญ่แต่ว่าน้ำหนักอะไม่ได้หนัก แต่กล้ามเนื้อเนี่ยไซส์เล็กแต่น้ำหนักหนักมาก ดังนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาในช่องนี้ของอูนะคะ อูอยากจะบอกเลยว่าอย่าได้ให้ความสำคัญกับน้ำหนักบนตาชั่งมากจนเกินไป ถ้าเกิดคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีแล้วก็รูปร่างที่สมส่วนนะคะ เพราะเมื่อจุดหนึ่งอะที่หุ่นคุณน่ะแบบเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันเยอะมากแล้วเนี่ย หุ่นคุณมันจะสมส่วนในแบบหนึ่ง แต่น้ำหนักคุณอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็คือให้วัดขนาดจากสัดส่วนไซส์ของเสื้อผ้าที่คุณใส่ว่าตอนนี้ไซส์เนี่ยมันพัฒนาไปในไซส์ที่แบบเล็กลงสมส่วนขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าวัดที่อ่าตาชั่ง อ่า น้ำหนักบนตาชั่งอย่างเดียว เพราะว่าอ้วแบบเคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อน แล้วก็เห็นเพื่อนหลายๆคนนะคะ ที่ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ในช่วงที่เขาเนี่ยกำลัง อ่า ลดหุ่น กำลังพยายามที่จะแบบกลับมาดูแลสุขภาพนะคะ เขาก็จะกังวลกับน้ำหนักบนตาชั่งค่อนข้างมาก ซึ่งอูบอกเลยว่า จุดเนี้ยเป็นจุดที่อูอะไม่อยากให้เราเนี่ยไปโฟกัสมากจนเกินไปนะคะ อาจจะชั่งน้ำหนักนะคะ ทุก อ่า เจ็ดวันก็ได้นะคะ เพราะว่าการ การที่เราอยู่ในช่วงที่เรากำลังกลับมาดูแลสุขภาพนะคะ ลด อ่า น้ำหนักจากที่มันมากเนี่ยมาเป็นน้ำหนักที่พอดีกับร่างกายของเราเนี่ย มันจะมีช่วงสวิงแน่นอน ขอให้เราทำในทุกๆวันเนี่ยอย่างเหมาะสมนะคะ มันจะไปในทางที่เหมาะสมแน่นอนนะคะ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องโปรตีนนะคะ คือแน่นอนค่ะ อูอะเป็นคนหนึ่งที่ อ่า สนใจแล้วก็กลับมาดูแลสุขภาพร่างกายอย่างจริงจังนะคะ แล้วมันก็เป็นความจริงที่ว่าเราทุกคนน่ะมักจะรับประทานโปรตีนน่ะไม่ถึงพอที่ร่างกายต้องการ ทั้งๆที่โปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารหมวดที่จำเป็นมากๆสำหรับเรา ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการอ่าเสริมสร้างซ่อมแซมร่างกาย กระบวนการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือกระบวนการเกี่ยวกับอ่าสภาวะอารมณ์ หรือว่าสภาวะการนอนหลับ หรือว่าสภาวะฮอร์โมนของเราเนี่ย ลองสังเกตสิคะว่าเรามักจะรับประทานข้าวค่อนข้างจะมาก หรือเราออกไปทานข้าวนอกบ้านน่ะ เราสั่งข้าวกะเพราไก่มาสักหนึ่งจานเนี่ย เราก็จะได้แบบไก่ที่น้อยมากนะคะ หรือข้าวมันไก่สักหนึ่งจานเนี่ย ก็จะได้ไก่ที่น้อยมาก เนื้อไก่ที่มีคุณภาพเนี่ยไม่ค่อยจะมี มักจะมีไขมันแล้วก็มีข้าวในปริมาณที่มากนะคะ ผักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ไฟเบอร์นะคะ ก็ได้น้อยมากนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันเป็นบ่อเกิดที่ทำให้เราเกิดโรค โดยที่เราเนี่ย ไม่ได้อยากที่จะเป็น แต่มันเป็นเพราะว่าสภาวะการใช้ชีวิตของเราเนี่ย แล้วเราไม่เข้าใจมันอย่าง อย่างถ่องแท้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดูแลตัวเองยังไงนะคะ อย่างปัจจุบันนี้อย่างคุณแม่อูเองเนี่ย ก็เป็นผู้สูงอายุหนึ่งท่านที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ คือวันนี้คุณแม่พูดเสมอเลยว่า ถ้าเขามีความรู้ความเข้าใจอย่างที่เขาเข้าใจในปัจจุบันเนี้ย เขาเชื่อว่าเขาจะไม่เป็นโรคเบาหวาน เพราะคุณแม่เนี่ยเป็นเบาหวานแบบที่ไม่ใช่เบาหวานกรรมพันธุ์นะคะ เป็นเบาหวานที่เกิดจากพฤติกรรมนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณแม่ก็เลยแบบเพิ่งเริ่มมาเข้าใจว่าการทานอาหารทานข้าวที่ปริมาณมากจนเกินไป หรือการทานของหวานของมันของทอดเนี่ย มันทำให้เกิดโรค คือการที่อูอะทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ย หนึ่งคือตัวอูเองเนี่ยก็อยากกลับมาดูแลสุขภาพ แล้วก็อยากจะส่งมอบสุขภาพที่ดี แล้วก็ความรู้ความเข้าใจที่เรามีนะคะ ในการที่ดูแลหุ่น แล้วก็ดูแลรูปร่างของตัวเองอะ เพราะอูก็เคยเป็นคนที่อ้วนมากๆในช่วงเวลาหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วก็พยายามในหลากหลายวิธีการนะคะ ที่จะทำให้ตัวเองอะกลับมาสุขภาพดี แล้วก็หุ่นดีได้นะคะ และอูก็พบวิธีการ ซึ่งก็เลยแบบอยากมาแบ่งปันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าการออกกำลังกายนะคะ การอ่าเลือกรับประทานอาหาร หรือว่าการไลฟ์สไตล์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อูก็จะมาแบ่งปันกันนะคะ คราวนี้พูดถึงเรื่องหมวดโปรตีนนะคะ โปรตีนน่ะสำคัญมาก เพราะว่ากล้ามเนื้ออ่าเรา เราคำนวณง่ายๆนะคะว่าน้ำหนักเรา หนึ่ง กิโลเนี่ย เราจะต้องการโปรตีนน่ะประมาณ อ่า หนึ่ง หนึ่ง อ่า ถ้าอูจำไม่ผิดจะประมาณ หนึ่ง กรัมนะคะ ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ถ้าเราน้ำหนักตัวตอนนี้ประมาณ หกสิบ เนี่ย ต่อวันเราก็ต้องการประมาณ หกสิบ กรัมนะคะ ซึ่ง หาได้ค่อนข้างยากนะคะ ในอาหารที่เราทานในปัจจุบันเนี้ย อันนี้คือสำหรับพื้นฐานนะคะ ไม่ใช่สำหรับการซ่อมแซมหรือว่าพัฒนาร่างกาย ดังนั้นไม่แปลกเลยที่เกิดเราอ่ะจะผมร่วงได้ง่าย นอนหลับไม่สนิทนะคะ ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือว่ารูปร่างของเราเนี่ยมันไม่แบบไม่เป็นไปในสัดส่วนที่เราต้องการ เพราะว่าเราไม่มีโปรตีนเพียงพอที่จะมาเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งในวันนี้อูก็อยากจะบอกทุกคนว่า อ่า ให้ใส่ใจเลือกนะคะ ในการรับประทานโปรตีนให้ถึงพอนะคะ โปรตีนปัจจุบันเนี้ย มีเยอะมากนะคะ มีหลายๆแบรนด์ มีหลายๆ อ่า เขาเรียกว่าความต้องการนะคะ ที่ ที่เราจะสามารถ อ่า บาง บางอันเนี่ยก็เป็นโปรตีนสำหรับ อ่า เสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ บางอันก็คือเป็นโปรตีนสำหรับสุขภาพนะคะ บางอันเนี่ยก็เป็นโปรตีน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า สำหรับสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย และโปรตีนปัจจุบันนะคะ ก็มีทั้งแบบส่วนมากดีกว่า จะเป็นโปรตีนที่มาจากนมวัวนะคะ แต่ว่าโปรตีนที่อูเลือกรับประทานในวันนี้เป็นโปรตีนจากธัญพืชนะคะ อูเลือกรับประทานโปรตีนธัญพืชของ อ่า บริษัทโบต้าพีนะคะ ซึ่งอูทานแล้วมันดีมากๆนะคะ ถามว่าโปรตีนธัญพืชอะมันดีกว่ายังไงนะคะ คืออูไม่อยากจะใช้คำว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะคะ แต่สำหรับตัวอูเองเนี่ย อูทานแล้วอูรู้สึกว่ามันดีกับร่างกายของเรานะคะ มันช่วยเรื่องกล้ามเนื้อของเราได้นะคะ และก็ที่สำคัญคือโปรตีนของบริษัท อ่า โบต้าพี ตัวโปรตีนโบต้าพีเนี่ย เขาก็จะมีกรดอะมิโนนะคะ สิบแปด ชนิดนะคะ ที่ร่างกายต้องการนะคะ มันทั้งเป็นแบบที่ร่างกายผลิตได้และร่างกายผลิตไม่ได้ที่ต้องเลือกรับประทานจากอาหารนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมักจะทานไม่ถึงพอในแต่ละวัน ซึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพ และก็ลามไปถึงว่ามันทำให้เราเนี่ยมีหุ่นและรูปร่างเนี่ยที่ไม่สมส่วน เพราะว่าเราพยายามเลือกทานอาหารนะคะ และเราก็พยายามที่จะออกกำลังกาย แต่เราเนี่ยไม่รับโปรตีนเข้าไปให้พอให้ร่างกายเนี่ยเขาได้ซ่อมแซมและเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำให้รูปร่างเราดีขึ้นในแบบที่เราต้องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ถ้าเราทานโปรตีนไม่ถึงพอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็น อ่า เรื่องเกี่ยวกับโปรตีนที่อุมาเล่าให้ฟังในวันนี้ว่าอยากให้ทุกคนนะคะใส่ใจเรื่องการรับประทานโปรตีนนะคะให้ดีแล้วก็ให้ถึงพอ เพราะว่าถ้าอยากหุ่นดีนะคะและก็สุขภาพดีนะคะจำเป็นจริงๆในการที่จะต้องเลือกรับประทานโปรตีนให้ถึงพอแล้วก็ทานให้แบบมันถึงจริงๆอ่ะในทุกๆวันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุที่อูเลือกรับประทานโปรตีนโบต้าพีนะคะ เพราะว่าสะดวกมากๆนะคะ คือโปรตีนโบต้าพีเนี่ยเขาเป็นโปรตีนในลักษณะที่เป็นแคปซูลนะคะ เดี๋ยวอูเอาให้ดูนะ คืออันนี้เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เรื่อง อ่ะ โปรตีนเนี่ยก็เป็นความรู้ที่หลายๆท่านเนี่ยไม่มีความรู้ อูก็มาแบ่งปัน แล้วก็บอกด้วยว่าสิ่งที่อูทานเนี่ยมันดีกับชีวิตอูยังไง แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากทานเหมือนกันนะ ก็สอบถามอูได้นะคะ โปรตีนโบต้าพีเนี่ยเป็นลักษณะแคปซูลแบบนี้นะคะ ซึ่งมันสะดวกในการรับประทาน เพราะว่าโปรตีนส่วนมากนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นผง และเราต้องละลายกับน้ำแล้วก็ชงนะคะ ซึ่งเวลาที่เราละลายเนี่ยส่วนหนึ่งคือมักจะละลายได้ค่อนข้างจะยากนะคะ ถึงจะบอกว่า isolate หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็ยังต้องแบบใช้แรงเขย่า แล้วก็แบบต้องใส่น้ำเข้าไปในปริมาณที่พอสมควร ดังนั้นคือถ้าคนที่รับประทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายเนี่ย บางทีก็ต้องใช้เวลาในการที่จะให้มันหายแบบจุกอะจากการดื่มเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องการดูดซึมอะค่ะ โปรตีนของโบต้าพีเนี่ยดูดซึมเร็ว เพราะว่าเป็นลักษณะ pre-cook นะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมไฮโดรไลซิสจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ และที่ดีก็คือเป็นโปรตีนธัญพืชนะคะ ดังนั้นก็คือแบบใครที่แบบ อ่า มีลักษณะแพ้นมวัวนะคะ หรือใครที่แบบทานแบบเขาเรียกว่า อ่า เป็นลักษณะทานเจหรือว่าวีแกนอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกรับประทานตัวโปรตีนตัวนี้ได้ แล้วก็เขาก็มีสองแบบนะคะ ก็คือมีโปรตีน อ่า โบต้าทีเบสแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นโปรตีนแบบโปรตีนเลยนะคะ แล้วก็มีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นโปรตีนโบต้าพีแบบ plus ตัวนี้มีสองแบบนะคะ ซึ่งความต่างก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีแบบนี้แบบเดียวนะคะ แต่ตอนนี้มีตัวนี้มาด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะใส่ อ่า พวกแบบวิตามินแร่ธาตุเพิ่มนะคะ ที่จะดูแลเรื่องระบบ อ่า การเผาผลาญของร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องผิวพรรณด้วย ซึ่งแบบมันเป็นตัวที่แบบเป็นทานคู่กันล่ะ แล้วมันดีงามมากๆนะคะ แล้วก็ทั้งสองตัวก็คือมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดที่ร่างกายต้องการนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่โปรตีนอย่างเดียวนะคะ ดังนั้นคือมันดีมาก แล้วก็มันสะดวกมาก คือแบบถ้าใครแบบอยากจะลองทานโปรตีนโบต้าพีนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทานในปริมาณเท่าไหร่นะคะ ที่จะเหมาะกับน้ำหนักตัวของตัวเองนะคะ ก็คือจำง่ายมากก็คือ หนึ่ง แคปซูลเนี่ยก็จะพอดีกับความต้องการของน้ำหนักตัวประมาณ สิบ กิโลกรัมนะคะ ซึ่งอูเนี่ยหนักประมาณ อ่า เกือบๆ หกสิบ กิโลนะคะ อูก็จะทานเนี่ย หก เม็ดต่อวันนะคะ โดยที่แบ่งทานเป็น สอง ช่วงเวลา ก็คือเช้า สาม นะคะ แล้วก็กลางวัน สาม นะคะ โดยที่ทานเป็นตัว อ่า โปรตีนตัวเนี้ย โบต้าพีเบสเนี่ย สี่ แคปซูลนะคะ แล้วก็ตัวโปรตีนโบต้าพี พลัส ตัวนี้นะคะ สอง แคปซูลนะคะ ซึ่งอูก็จะทานในช่วงก่อนออกกำลังกายนะคะ ในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงนะคะ ก่อนหรือหลังอาหารเที่ยงก็แล้วแต่นะคะ จะทานเป็น สอง ช่วงเวลา แต่สำหรับคนที่แบบมีน้ำหนักตัวที่มากกว่าอูอาจจะเป็น อ่า เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดมีความพร้อมที่จะทานแบบ หนึ่ง แคปซูลต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง สิบ กิโลกรัมเนี่ย ก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย เราแบบว่าอยากจะแบบควบคุมงบประมาณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆแล้ว อ่า โปรตีนเนี้ย เดือนนึงอ่ะจะใช้ประมาณ สาม สาม ซอง ซึ่งแบบ ราคาคือเข้าถึงได้ แล้วก็เราสามารถที่จะแบบใช้ดูแลตัวเองได้ตลอดนะคะ ก็ทานอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ หก แคปซูลนะคะ ต่อวันนะคะ ซึ่งเดือนหนึ่งก็จะใช้ สาม ซอง แล้วก็มันก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้นะคะ แล้วก็ดูแลหุ่นได้นะคะ ไปแบบไปตลอดอะ คือคิดว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันสำคัญที่ว่าเราต้องดูแลตลอดนะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำแค่วันเดียวแล้วสุขภาพเราจะดีตลอดไป มัน มันเป็นไปไม่ได้อะ อายุเราก็เลขสี่แล้ว อายุขนาดนี้แล้วเนี่ย เราต้องเริ่มที่จะกลับมาดูแลตัวเองแล้วอะ แล้วอูก็อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาดูแลตัวเองเหมือนกับอูเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคือสิ่งที่อูเลือกอะ อะไรที่อูแบบรู้สึกว่ามันดีอะ อูก็อยากแบ่งปันอะ แต่ถ้าอะไรที่มันอูรู้สึกว่าอูกินแล้วมันไม่ ไม่ ไม่ดีกับตัวเองอะ อูก็ไม่กล้าแบ่งปันเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็คือ ก็คือเรื่องมุมมองเกี่ยวกับโปรตีนที่อูมาแบ่งปันนะคะ ก็อยากให้อ่าสาวๆทุกคนนะคะ เห็นคุณค่าความสำคัญของสุขภาพของตัวเองนะคะ จริงๆสุขภาพมันสำคัญกว่าหุ่นนะ แต่ถ้าเกิดเราได้ทั้งสุขภาพดีและหุ่นดีด้วยเนี่ย อูว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องการนะคะ และอูก็อยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนวันนี้ที่อูอะมีความสุขกับการที่แบบได้กลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ หุ่นค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่าร่างกายสุขภาพดีขึ้นเนี่ย มันดีมากๆจริงๆนะคะ ก็อูแบ่งปันเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับโปรตีนเท่านี้นะคะ แล้วก็ติดตามออกกำลังกายไปด้วยกันในทุกๆวันนะคะ ทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วก็ทานโปรตีนให้ถึงพอ ทานอาหารให้หลากหลายถึงพอนะคะ แล้วสุขภาพดีมีความสุขไปด้วยกันนะคะ วันนี้อูแบ่งปันเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ